ไปเที่ยวกันให้สนุกสนานทิ้งบ้านทิ้งช่องก็ฝากบ้านไว้กับเรานะครับเทศกาลตรุษจีนเราก็รับฝากบ้านไว้กับตำรวจ นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตรุษจีนปีนี้ก็ให้ วันนี้นะครับผู้กำกับบุคโลนะรองประธานศาลเจ้านำตัวตัวนะครับนำสิงโตคณะผู้กำกับนะครับมาเคารพสักการะศาลเจ้านำตัวตัวนะที่นี่แล้วนะครับแล้วสน.บุคโลของเรานะครับผู้นำพี่น้องชาวตำรวจนะครับงานจราจรงานป้องกันปราบปรามนะครับมาสวัสดีวันตรุษจีนกับพี่น้องนะครับพี่น้องของเรา ตรุษจีนปีนี้ขอให้อยู่เย็นอยู่ดี ทั่วไทยนะครับขอให้มีความสุขนะครับขอให้มีความเจริญนะครับจะออกไปเที่ยววันที่ ที่ตา ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะครับถ้าฝากบ้านไว้กับตำรวจบางนกไม่ได้ก็ฝากบ้านไว้กับตำรวจบุคโลก็ได้นะครับ02
รวยๆนะครับไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากบ้านไว้กับตำรวจสน.บุคโลได้นะครับ
ตอนนี้ท่านผู้กำกับจะมาปิดงานโรงเรียนนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว
ตำรวจนครบาลบุคโลนะครับ
มาเชียร์เรือแข่งอยู่ตรงนี้เองนะครับ
ครับมีขบวนของสิงโตด้วยนะครับ
สบายดีนะครับ สบายดีไหม
สบายดีครับ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปฝั่งนู้นต่อ
กลางถนนมันไม่สบายนะต้องอยู่ข้างในสบายกว่าระวังรถด้วยระวังรถด้วย ครับขอบคุณครับตอนนี้นั่นผู้ผ่าน
ให้ประสบแต่ความสุขเฮงเฮงร่ำรวยกันนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงเฮงกันนะครับเราสน.บุคโลขออวยพรให้ท่านจงสิ่งที่ห่วงใยกับทุกคนนะครับเราสน.บุคโล ครับ ครับก็ซิงเจียโยเอซิ
ชาวเต้นรถสีเมืองซิงเจียอยู่อีซิงนี้ว่าใช้ครับนะครับให้มีความร่ำรวยค้าขายกันดีนะครับปีนี้ รถออกเข้าออกกัน เต็มที่นะครับสวัสดีครับสวัสดีซิงเจียอยู่อีซิงนี้ว่าใช้ครับเราทีมงานสน.บุคโลอวยพรอวยชัยให้ท่านมีความสุขค้าขายร่ำรวยกันนะครับเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ ซิงเจียอยู่อีซิงนี้ว่าใช้ครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนด้านหน้าด้านหลังขอซิงเจียอยู่อีซิงนี้ว่าใช้กับพ่อแม่พี่น้องในปีนี้นะครับตรุษจีนปีนี้ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับเราทีมงานสน.บุคโลด้วยความหวังดีจากท่านผู้กำกับนะครับพี่ตั๊บบรรเรกสำเร็จตรงตาอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปปีใหม่นี้ปี
ตอนนี้ ตอนนี้ท่านผู้กำกับสน.บุคโลนะครับก็ได้นำ คณะสิงโต มาอวยพรให้สน.บุคโลนะครับ และผู้ที่มาใช้บริการนะครับขอให้มีความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะครับ และตรุษจีนปีนี้ให้ร่ำให้รวยกันนะ โชคร้ายกลายเป็นดี มองกล้องครับ โอเคครับ
สุดยอด ต่อไปนี้โรงพักนี้มีแต่สิ่งเป็นมงคลเข้ามา